นกถ่ายขนเต็มแล้วรังแคหล่นแข่งได้ไหมมันยังไม่ควรแข่งอ่ะอืมรังแคหล่นนี่ก็แสดงว่าขนมันยังออกมาใหม่ครับธวัชชัย ขนที่ขนที่ ขนขึ้นใหม่เนี่ย ขนขึ้นใหม่มันจะพารังแคออกมาด้วยนะครับมันก็จะเป็นหลอดๆนะมันเป็นหนังหุ้มขนน่ะก็จะเป็นหลอดๆแสดงว่าขนมันอะยังถ่ายยังขึ้นไม่เต็มรังแคก็จะ ออกมาหล่นมาเรื่อยๆถ้านกพร้อมแข่งจริงๆก็คือ ขนเต็มแล้วยังไม่พอนะต้องขนรัดด้วย อืมขนรัดเมื่อกี้ผมเห็นคำถามแป๊บๆว่าอ่าทำไมจะทำยังไงให้ขนรัดตัวดีอ่า คือถ้านกพร้อมแข่งเนี่ยขนมันต้องต้องรัดเวลาเราถ่ายขนใหม่ๆอาจจะเต็มหมดแล้วแต่ขนมันจะพองครับแล้วขนข้างๆนี่มันจะพิ้วๆพองๆต้องให้ตรงนี้มันรัดก่อน ถ้าช่วงเราเราถ่ายขนอะเราให้กินอาหารเยอะกินหนอนเยอะนกมันจะอ้วนแล้วขนมันก็จะพองจะพิ้ว พอเวลาใกล้ขนเต็มลดอาหารลงหนอนไม่ต้องให้ก็ได้นะหนอนไม่ต้องให้มันกินก็ได้ช่วงช่วงมันถ่ายขนเพื่อให้นกผอมลงขนรัดตัวเร็วขึ้นและอีกอย่างที่ต้อง ต้องทำก็คือการตากแดดให้เยอะขึ้น เพื่อให้นกมันอ่าเพื่อให้ขนมันรัดนะครับอ่า